ใสใจเส,สื่อสาเที่ยานสร้างาลาไม่ใส่กลางหลอกตางหลอกตุ่ขาเฮาขาสุ้เจอหม,มุนใจเสื่อยืมเออปันเนตาพี่ตางเซ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những ปาติกาอสุราตังเสงระคังวันนาตใจเสือสาพอายามสร้างร่าไม่ส่กาหลอตาหลออกรุขาเฮาคาทุ่เจอมนใจเสยืมเอามตานางกาวา si song pa thọ nhã hoà mẹ ta sa diệu thi ca hải sanh la kho tàng ni cô ta đại phước